ก้อนหิน อดทนหน่อยนะลูก เดี๋ยวหนูผ่าตัดหนูก็จะหายแล้ว
พ่อครับ
ว่าไงลูก
ผมรู้นะ ว่าพ่อ ไม่ใช่พ่อแท้ๆของผม
เออ
แต่ผมก็รักคุณ เหมือนพ่อจริงๆนะครับ
ฮัลโหลครับ
พ่อครับ พ่ออยู่ไหนครับ
โทรผิดแล้วครับ ฮัลโหลครับ
พ่อครับ พ่อจะกลับเมื่อไหร่ครับ
โทรผิดแล้วครับ นี่หนู
ฉันขอโทษด้วยนะคะที่ต้องโทรมารบกวน
คุณคือ
ฉันคือแม่ของเด็กค่ะ คือว่าพ่อของเขาอะเสียไปเมื่อหลายปีก่อน แล้วเบอร์ของคุณเนี่ยก็เหมือนเบอร์ของพ่อเขามาก ฉันหลอกเขานะคะ ว่าพ่อของเขาไปอยู่ไกลแสนไกล แล้วตอนนี้เขาก็ป่วยมากด้วย เป็นเนื้องอกในสมองนะคะ เพราะฉะนั้น ฉันก็เลยมีเรื่องอยากจะให้คุณช่วยฉันหน่อยนะคะ
เรื่องอะไรครับ
ฉันอยากให้คุณช่วยโทรมาคุยกับลูกฉันบ่อยๆหน่อยได้ไหมคะ เออ คุณไม่ต้องมาเจอหน้าเขาก็ได้นะคะ แต่ขอร้องแค่ว่าช่วยคุยกับเขาบ่อยๆ ฉันแค่อยากให้เขารู้สึกว่าพ่อเขาไม่เคยจากเขาไปไหนนะคะ ได้ไหมคะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะ
ฉันขอบคุณมากเลยนะคะ
ฮัลโหลก้อนหิน เป็นไงบ้างครับ
ครับพ่อสบายไหมครับ
เป็นไงบ้างลูก กินอะไรหรือยัง
กินข้าวเรียบร้อยแล้วครับ
แม่ทำกับข้าวอร่อยไหมเอ่ย
อร่อยครับ
อืมว่างๆเดี๋ยวพ่อไปกินด้วยนะ
ครับครับ จริงเหรอครับ ได้ครับผมจะรอนะครับ
มีอะไรเหรอลูก
พ่อกำลังจะมาครับ ซื้อของฝากมาให้ผมด้วย
จริงเหรอ
ใช่ครับ ดีใจจังเลยครับแม่
อ่ะนี่ ชอบไหมครับ
ชอบครับ ขอบคุณครับพ่อ
ก้อนหิน พ่อมาเหนื่อยๆอ่ะแม่ว่าลูกไปเอาน้ำให้พ่อกินดีกว่านะ
ได้ครับ
ทำไมคุณทำแบบนี้ล่ะคะ
ก็ผมอยากเจอคนที่ผมคุยด้วยทุกวันนะครับและอีกอย่างหนึ่งผมก็อยากให้เขาได้เจอหน้าผมเหมือนกัน ก่อนที่จะผ่าตัดนะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเขาเจอคุณเขาก็ต้อง
ไม่ต้องห่วงครับ ถึงผมจะไม่ใช่พ่อแท้ๆของเขา แต่ผมเป็นพ่อบุญธรรมให้เขาได้ ผมมั่นใจนะครับ ว่าผมทำได้ เพื่อชีวิตของเด็กคนหนึ่งครับ
ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรเลยครับ
ก้อนหิน
ผมได้ยินเรื่องทั้งหมดแล้ว ขอบคุณมากนะครับ
อย่าพูดอย่างนั้นสิ เดี๋ยวหนูต้องหายแน่ๆพ่อจะอยู่ข้างเรานะ
ดีใจจังเลยครับ ที่ผมมีพ่อแล้ว
ก้อนหิน ก้อนหิน ตื่นมาก่อนลูก
อย่างน้อยในชีวิตหนึ่งผมก็ได้มีพ่อเหมือนคนอื่น ถ้าคุณมีครอบครัวที่สมบูรณ์ จงให้ความรักและดูแลกันและกัน ให้ดีที่สุด เพราะไม่มีใครจะรักเราไปกว่าครอบครัวเราอีกแล้ว
สวัสดีครับ ฟุกนะครับ ฝากติดตามช่องชิดลมทีวีครับ เรื่องราวดีๆ สะท้อนสังคมไทยครับ